สวัสดีจ้าวันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะแหววเพิ่งตัดหญ้าตรงสนามหน้าบ้านเซ็ตเมื่อตะกี้ เราจะเข้าไปในบ้านเราจ้ะเพราะว่าดูเหมือนอากาศนะเหมือนฝนจะตกเลยเราจะต้องเข้าไปในบ้านเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวรอน้องเจเนต้าก็น้องอลิเซียจะเลิกโรงเรียนมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวยังไงตามเขาไปในบ้านกันเดี๋ยวก่อนเข้าไปในบ้านเราจะพาทุกๆคนไปดูต้นองุ่นของบิลลี่ก่อนจ้ะว่าต้นองุ่นร้อยอายุร้อยกว่าปีติดแล้วหรือยังตามไปดูกันเลยจ้ะ เราจะให้ดูจ้ะ สนามหญ้าตรงหน้าบ้านว่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตรงหลังบ้านจ้ะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปดูต้นองุ่น เมื่อวานพายุลูกเห็บ ตกลงดูกิ่งไม้ร่วงเต็มเลยเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยจ้ะ นี่เราจะพามาดู เย้ ต้นองุ่นของแหววรอดเราจ้ะ เราจะให้ดู เรายังไม่ได้โทรบอกบิลลี่เลยดูเราจะให้ดูเนี่ย เนี่ย ออกออกไอ้นี่เราจะออกใบเล็กๆเราดู นี่เราจะให้ดูเนี่ย แสดงว่าติดเราจ้ะเนี่ยออกใบเล็กๆแล้วโอ้ยเรายังดีใจเลย กิ่งนี่รอดจ้ะกิ่งนี่ติดอยู่ แล้วกิ่งนี่เราจะให้ดู กิ่งนี่ค่ะติดจ้ะ เนี่ยออกยอดเราจะหน่อยนึงเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ติดติดแล้วจ้ะ เรายังดีใจเลยแต่ว่ากิ่งนี่เรายังไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่ากิ่งนี่มันจะตายโอ้ไม่ตายไม่ตายเราจะให้ดู ออกแล้วจ้ะเนี่ย เนี่ย โอ้ยเรายังดีใจเลยเราจะต้องโทรบอกบิลลี่แล้ว บิลลี่ต้องดีใจแน่ๆเลย ว่าต้นองุ่นรอดจ้ะเนี่ยเราจะให้ดูเนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีนึงเนาะสักสองอาทิตย์จ้ะ คงจะออกใบแบบว่าเขียวๆแหละ ยังดีใจเลย น้องเจนตาเลิกโรงเรียนมาพอดีเลย เดินมาแล้ว เวลารถโรงเรียนจอดจ้ะ รถทุกคันที่ขับมาสวนมาข้างหน้าหรือว่ารถข้างหลังที่ตามหลังรถโรงเรียนมาเขาจะต้องจอดรถจ้ะเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนลงจากรถเดินเข้าบ้านก่อน รถคันอื่นๆถึงสามารถขับไปได้จ้ะเอาอีกแล้วจ้ะร่ำรวยดู เคาะทั้งวันหิวเข่าทั้งวัน ดูนาง เราจะให้ดู ร่ำรวย ร่ำรวย หิวข้าวทั้งวัน แววเพิ่งไปตัดหญ้าเสร็จเมื่อตะกี้ แววแกะไอ้นี่เนาะกระถิน แล้วแววจะมาตำส้มตำกินกับขนมจีนด้วยจ้ะ พอกำลังจะมากินข้าวร่ำรวยเอาแหละเอาแหละ เห็นแววเข้ามาในครัวไม่ได้ หิวแต่ข้าวดู ร่ำรวย หิวอีกแล้วเหรอลูก หิวทั้งวันยังวะสโมกกี้จักไปไหนด้วยเนี่ย เห็นแต่ร่ำรวยจ้ะ นางมาเขียวกินข้าวทุกวันยังวะ ร่ำรวย ทำไมลูก หิวข้าวเหรอ เดินมาเลาะเลาะเลาะแบบนี้ดู หิวแต่ข้าว มาอีกแล้วจ้ะ มาอีกแล้วร่ำรวย ดูนาง มาอีกแล้ว เมื่อกี้แววไล่ไปแล้วแววบอกว่ายังไม่ถึงเวลากินข้าว เดินมาอีกแล้ว มาเคาะประตู ป๊อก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  อะยังคากเด้นี่น่ะ หิวแต่ข้าว
I uh, just came back from school and I'm really hungry, so I'm making myself some rice with seaweed. I don't exactly remember where I saw this, but I saw it somewhere on the internet. Like one time, so now I'm trying it.
น้องลีเซียเพิ่งเลิกโรงเรียนมาจ้ะ นางมาตักเอาข้าวใส่ในถ้วยแล้วก็เอาสาหร่ายน่ะ มาใส่ลงไปในข้าวจ้ะ นางบอกว่านางเห็นก็ในเว็บไซต์อะไรสักอย่างนี่แหละ เอาอีกแล้วจ้ะ เคาะหมดวัน เคาะหมดวันจ้ะ หิวข้าวเห็นใครเข้ามาในห้องครัวก็มาเคาะแต่ประตู
I feel like it's missing something. It feels like it's kind of like missing something, so I'm adding um, some fish sauce with chilies in it.
มาไม่ดูหรอก น้องอลิเซีย เอาน้ำปลาแล้วก็พริกป่นจ้ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่น แล้วก็มีสาหร่ายแล้วก็ข้าวจ้ะข้าวสวย นางหิวข้าว อร่อยไหมลูก
Mm-hmm.
สวัสดีครับ So I just got home from school and I'm hungry, so I'm gonna eat my dinner. I have ramen, but I call it mama because, yeah.
ไปแล้วจ้ะ เลิกโรงเรียนมาเราหิวข้าวแววก็เลยต้มมามาม่าหมี่ไวๆให้กินจ้ะ เขาไปนั่งดูทีวีเราก็ไปกินข้าวแล้ว ร่ำรวยยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยเมียวเมียวอยู่นี่ร้องกินทั้งวันเลยร่ำรวย น้องเจเนต้าชอบใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปในไอ้เนี่ย ต้มหมี่ไวๆจ้ะ นางชอบกิน
I'll clean that up.
น้ำจิ้มสุกี้ ใส่เข้าไปในต้มมาม่า เดี๋ยวเราจะเอาขยะไปทิ้งอ่ะตรงถังขยะเราก็จะลากถังขยะไปวางไว้ตรงหน้าบ้านจ้ะเพราะว่าทุกๆเช้าวันศุกร์เขาจะมาเก็บขยะอยู่ที่หน้าบ้านจ้ะเดี๋ยวไปทิ้งขยะกันเลยจ้ะ อุ้ยอากาศเริ่มหนาวอีกแล้วตอนกลางวันอากาศอุ่นๆจ้ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเขาช่วยขนขยะไปทิ้งจ้ะ ถังที่เป็นฝาสีส้มจะเป็นรีไซเคิลจ้ะ
Okay, I think something got my head.
ส่วนถังนี่จะเป็นถังขยะเปียกขยะต่างๆเดี๋ยวน้องอลิเซียจะเป็นคนลากถังขยะออกไปตรงหน้าบ้านเองจ้ะ พรุ่งนี้เขาจะมาเก็บแค่ขยะอย่างเดียวจ้ะทุกๆสองอาทิตย์เราถึงจะเอาขยะรีไซเคิลไปวางไว้ตรงหน้าบ้านจ้ะ เดี๋ยวน้องอลิเซียกับน้องเจนาต้าจะมาเอาอ่ะจดหมายอยู่หน้าบ้านจ้ะ ไปลูก อากาศยังเย็นเลย เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันจ้ะ ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะวิ่งอยู่ตรงนู้น เหมือนหมาจิ้งจอกเลยจ้ะ อุ้ยหมาจิ้งจอก มันจะวิ่งมาหาแหววไหมน้อยนี่ นุ่นวิ่งไปตรงนู้นเราจ้ะ วิ่งเข้าป่า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณทุกๆคนด้วยจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
Bye.